ของเขา428ของเรามัน248
พี่น้อง สวัสดีค่ะ
เราก็บ่ถือ
โสกันเรื่องซื้อลอตเตอรี่พะนะ มันออกตัวไหนก่อน
นี่
สามตัวหน้าหรือสามตัวหลัง
สามตัวหน้า
สามตัวหน้าอีหยังเนี่ย
ของเขามัน248
โอ้ย
ของแม่มัน428
โอ
โอ้้ย
ยเสียดายคักแท้วะ ปาด บ่ธรรมดา
สองตัวข้างหน้ามันสลับกัน
ตัวท้ายเด้ สองตัวท้ายเด้บัดนี้
สองตัวท้าย ของแม่มันมีแต่87ของเขาออก 97เนาะ
87 ของเขา 97 โอ้ย สุยอีกแล้วพี่น้อง
ตัวเดียวเลยค่ะ โอ้ย
สุลุย สุลุยอีกแล้ว เสียดายเด้อวะ
หลายบักคัก นี่อีกค่ะ
10 กว่าใบ
มีแต่87
ซื้อ 10 กว่าใบพี่น้อง งวดนี้ซื้อหลายก็สุเทีย ซื้องวดบางหันซื้อสี่ห้าใบหนึ่ง งวดนี้ 10 กว่าใบ หลายกว่างวดบางหัน แต่ว่าก็บ่พอ 100 ดอกวะ บ่พอ 100 ใบดอก <laughs> ปาด พี่น้องเอ้ย ซื้อเลขกะบ่ถืก ลอตเตอรี่กะบ่ถืก เสียดายแท้ คันว่าเลขตัวหน้าตัวหลัง สามตัวหน้าตัวหลังกับถืกเบิดซุโต แต่ว่าแฮ่งสลับกัน สลับกันซื่อๆ โอ้ย สิ้นวาสนาเนาะ ยามใดจังสิได้โชว์จังสิบุญ ยามใดจังสิได้โชว์ คุณแม่สุภาพ เมืองโกสุมสารคามถืก 30 ล้าน 60 ล้าน ว่าจั่งซี้ติ <laughs> วันไหนเนาะจังสิเป็นของเฮาเนาะ เอา บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง บ่ได้ซีเรียสอิหยังมากมายค่ะ บ่ได้ซีเรียส ถืกก็ซื่อๆ บ่ถืกก็แล้วไปจังซี้นะ ก็บ่ได้อิหยังมากมาย ศูนย์ก็บ่ศูนย์ดอก เพราะว่ามีข้าวปุ้นกิน กินข้าวปุ้นเช้าบางหั่น กินข้าวปุ้นอิ่มบางหั่น ก็เลยโสกัน นั่งโสกันเล่น เอาตุ้ย พ่อใหญ่ยิ้มเราออกมาไปก่อน
ยังครับแม่
เอ้า
คือว่าอยู่หมู่ 9 ครับมื้อนี้
คือบ่เอิ้นลาวมากินข้าวปุ้น เอ้า มื้อเช้านี่กินข้าวอยู่หั่น กินข้าวอยู่โดม บัดนี้โสกันเด้ โสกัน แม่เว้าให้ลาวฟังแล้ว มื้อคืนลาวนอนหลับบ่
บ่ครับ
ลาวนอนบ่หลับเสีย
ครับ
ที่ว่าแม่ว่าให้ลาวอันสุภากันนั่น พายกระเป๋าสิเมือบ้านนั่นแหม
ครับ
แสดงว่ามื้อคืนลาวเก็บเอาไปคิดอีกเด้บัดนี้ พ่อใหญ่นี่ลาวเป็นคนคิดมาก ลาวเก็บเอาไปคิด ลาวสินอนบ่หลับ ลาวไปนอนอยู่โดมแม่นบ่ แม่น บ่ได้อยู่หมู่ 9 แต่
บ่ครับ
มื้อเช้าลาวไปกินข้าวอยู่หั่นอยู่ หมู่แม่ก็ได้ว่าให้ลาวอยู่ บัดนี้เอาไปเอามาแม่พากันกินข้าวแล้วก็เลยออกมานี่ มาเฮ็ดข้าวปุ้นกินอยู่นี่ซั่นเด้ บัดเฮ็ดข้าวปุ้นแล้วก็เลยบอกว่าเจ้าไปกินข้าวสวย เจ้าออกไปพุ้นเด้อ บ้านป้าอำนาจพุ้นเด้อ ก็เลยว่าจั่งซี้ดอก เดี๋ยวนี้อาจลาวสิบ่ทันได้ออกมา ลาวสิอยู่โดมบ่
อยู่อันเพิ่นมาเมี้ยนของอยู่หมู่ 9 ครับ
อ๋อ ลาวเฮ็ดอีหยัง ลาวเฮ็ดกะลังบ่
ครับ เก็บลังเก็บหยัง
เก็บลังเก็บหยังแม่นบ่
เดี๋ยวเบิ่งเด้อผม
บ่ได้ บ่ได้ ต้องเอาลาวออกมา
แม่สิมีหยังครับ
แม่สิมีแนวเซอร์ไพรส์ลาว ก็ยังว่าเนาะ ตั้งแต่หมู่บ้านนี่เด้ล่ะ
ว้าย
มีแนวเซอร์ไพรส์ลาว แต่ว่าบ่ได้บอกให้ลาวอันนี้ดอก ลาวก็สิคิดอยู่ล่ะ บอกให้ลาวว่า มื้อเช้านี่ว่ามีแนวเซอร์ไพรส์อยู่ บอกว่า เจ้าอย่าตื่นเต้นเด้อถ้าเจ้าเห็นแนวที่ว่าแม่สุภาพเซอร์ไพรส์ ก็เลยโสกันสันดอก ต้องเอาเราออกมา
ครับผมโทรให้ครับ
โทรหาโทรหาโทรหาเราดูเอาเราออกมาเดี๋ยวเซอร์ไพรส์เล่า
ครับ
เซอร์ไพรส์เล่า มีแนวเซอร์ไพรส์แล้วล่ะแม่ ของดีมีหน่อยอย่าปาก เลขว่าถือก็บ่ได้ซีเรียสดอกพี่น้องเซย เพราะว่ามันสุย มันออก79หรือ97ก่อน
ออก97ค่ะแม่
ออก97แม่สุภาพซื้อ87ค่ะพี่น้องพะนะ
เสียดายค่ะหลายใบบักคักวาง10กว่าใบนี่แหละ
โอ้ย ซื้อ87ออก97สุย ใกล้แล้วใกล้แล้ว อีกแต้มเดียวค่ะพี่น้องงวดหน้าอีกแต้มเดียวงวดหน้า
ไกลแล้ว
<laughs> สุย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  ป๊าดบ่ธรรมดา บ่เสียใจค่ะพี่น้องธรรมดาเสย ซื้อไปเพราะได้รุ่น
มาตัวเก่าก็ตู
ยังว่า ตรวจแล้วมันบ่ตรวจเบิดแล้วแต่
จ้ะ
โอ้ย พี่น้องเลย พันนะพันนะ เส้นเขาอีกต่างหากเนี่ยนั่นบ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อเนี่ยนั่นเส้นเด่น <laughs> เขามาจับจูดให้ <laughs> ซอยแน่แม่ซอยแน่พนักเขาจับจูดให้ก็เลยซอยเขาไป ธรรมดากันสิบ่ได้เอา ซื้อ2-3ใบซ้ำนั่นล่ะพอได้ฟัง โทรหาเราไปเดี๋ยวนี้ ตุ้ย โทรหาเราดูเราอยู่หันบ่
ครับ โทรอยู่ครับเนี่ยพอดีไล่เพิ่นสงสัยมัน
นั่นเด้
ฮัลโหล ลุงเยี่ยม
นั่นเด้
เจ้าอยู่ไสเนี่ย
อยู่บ้านพัก
อยู่บ้านพักเตี่ย
บ้านพักไหนอ่ะ
ออกมาค่ะแม่
บ้านพักไหนออกมานี่ดู ออกมานี่จักข้าวดูนี่ มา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 เดี๋ยวมีแนวสิเซอร์ไพรส์อยู่ ออกมาเดี๋ยวด่วนด่วนด่วน แสดงว่าเราอยู่หมู่เก่า
ครับ
บ้านพักนี่
เดี๋ยวหน่อยครับ
เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะนะ เอาผู้ใดหับเรามา
เดี๋ยวมันใกล้ๆนี่แม่เดี๋ยวน้องยางลงมาครับ
เรายางมาติ
เดี๋ยวกันยังมาหอด
โอ้แต่ไล่ช่องเบาน้ำยากเนาะมินโตเนาะ ตามหาตัวยากเนาะ <laughs> โอ้ยเมื่อคืนฝันวางสิแม่พี่น้อง ฝันเห็น สิบาพญานาคกับแมนงูกับแมนยกข้ออยู่สิล่ะ ยกข้อก็ดูอยู่ขันงูสิเป็นงูจงอาง ยกข้ออยู่นี่ ข้อพึ่งพึ่งมึงไหม คอยไปใส่กระแลนน้ำก้นคอยบัดนี้ โอ้ย ท่านยี่สิถือเลขด้วยเนาะเก่าเก็บเนาะชิวอยู่เด้
มันบอกกันอยู่เด้เนาะว่าสิมาเต้นเจ็ดเต้นเก่า
เออแมนแมน
เราบ่พากันซื้อเอา
คันฝันเห็ นงูนี่แสดงว่าเป็นพญานาค
ค่ะบ่เจ็ดกับเก่าเด้อว่าติ
เป็นเก้าเจ็ดเออบ่เป็นเก้าเจ็ด จื้อไว้เด้อเฮาฝันเห็นงูเป็นจังซี่แหม งูก็เป็นงูจงอางเป็นข้อพญานาค พึ่งมึงอยู่แม่ตัวบักใหญ่เขียว เขียวบ่แม่นเขียวแบบ ว่าเป็นเขียวแบบ
เนี่ยยางมากเลยผมรันตรง
ใบอ่อนใบตองอ่อนเนี่ยเขียวแบบมึนๆเนี่ยเขียวแบบคือจังใบไม้เนี่ย
พูดยางมาแล้วพูด
ใบไม้ ว่าแม่นเขียว
โอ้ ยางไปไปมาแล้วมันยกล่างมา
แต่ต้องเรียนนั่งเนี่ย
ยางไปไปมาแล้ว เอาพี่ลุงเยี่ยม
เออตัวกันย่างดีมากเลยหอยบ่ซื้อเงินหลาย
เออเราไปเอาตัวอื่นเถอะ
เสียดายเสียดายโอ้โอ้โอ้ปวดแล้วปวดแล้วเอาตั้ง87พี่น้องเอ้า97โอ้
นอนแล้วแม่
มาอีหลีตัวนี้เอาเจ้าคือมาไว้แท้เจ้าย่างเอาแต่
อ่า
ครับครับ
เอาอยู่ใกล้ๆเนาะบัดใดเนาะ
ครับอยู่ใกล้ๆแม่
เจ้าเฮ็ดหยังอยู่นี่
นอนอยู่ครับ
นอน
ครับ
นอนเพิ่นเมื่อยแล้วเพิ่นยกล่างเพิ่นเมื่อย
มากินข้าวไปกินข้าวปุ้นบ่กินไปข้าว
นั่งครับ
บ่อยากสิบ่ทันอยากบ่ เอานั่งหันนั่งหัน เจ้าเศร้าเครียดไป
นะ
เศร้าแล้วครับ
เนี่ยเห็นบ่นี่ ถามอย่างไหนก็มีแต่ยิ้มอย่างเดียวโอ้เงือดไหลเครียดก็ยิ้มบ่เครียดก็ยิ้มเงือดเงือดพะนะ <laughs> เดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง เจ้าสิกินข้าวปุ้นก่อนหรือว่าเจ้าสิเซอร์ไพรส์ก่อน ฮะ วางไหน กินข้าวปุ้นก่อนหรือสิเซอร์ไพรส์ก่อน
ขอบคุณกินน้ำลังอะไรครับ
โอ้กินน้ำหนักโอ้แสดงว่าเราอักดีใจอยู่เด้นี่เราอักดีใจได้ยินว่าสิมีแนวเซอร์ไพรส์อักดีใจเห็นบ่ เศร้าเครียดแล้วติ
เศร้าแล้วครับ
เออเอาเศร้าเครียดแล้วคุณแม่สุภาพสิมีแนวเซอร์ไพรส์เจ้าตุ้ยตุ้ย
ครับ
แนวเซอร์ไพรส์เราเฮ็ดจังใดนี่
พอท่านหูแล้วครับ
โอ้เราเห็นแล้วเราสิดีใจบ่ฮึ
จังว่าครับ
เราเห็นแล้วเราสิดีใจเราสิยิ้มบ่เนาะ
แต่ผมมันยังรุ่นนั่นผมก็บ่หูกันแน่แม่
เอารุ่นตัวเนาะ อันแนวเซอร์ไพรส์บ่ธรรมดาเด้ เจ้านี่รับรองว่าเจ้าเห็นแล้วเจ้าดีใจเลยเจ้าบ่อยากเมียบ้านแต่เจ้าได้มีแนวเซอร์ไพรส์เจ้าเห็นแนวเซอร์ไพรส์แล้ว เจ้าอยากเมียบ้านว่าตอนนี้
รอครับ
ฮะ แสดงว่าเศร้าเครียดให้แม่สุภาพแล้วแม่นบ่
ครับครับเศร้าแล้วครับ
<laughs> ก็อยู่ช่องเก่านี่ตัวให้ไปช่องพุ่น ฮะ ไปช่องพุ่นเจ้าไปพุ่นเจ้าไปพุ่น
ครับครับ
เออ เอา อีหยังวะ พ่อใหญ่ยิ้ม
ครับ
หากเจ้าเห็นแนวเซอร์ไพรส์นี่เจ้าสิดีใจบ่
ดีใจครับ
เนี่ยดีใจยังไงบ่ทันได้เห็นแหม่ เออ ตุ้ยนิสัยแนวเซอร์ไพรส์แล้ว
ผมกับพ่ท่านหูแล้วครับแม่
โอ้เอาเฮ็ดจังไดบัดนี้ไปเอามาให้เราติให้เราไปหาให้เราไปเอา ต้องไปบอกแล้วตัวมาอยู่หม่องใด เซอร์ไพรส์เจ้าคิดว่ามันหยังเอา เอา สิรุ่นหรือบ่รุ่นเอา เจ้ารุ่นบ่อะไรหยังเอา คิดก่อน ว่าแม่สุภาพสิเซอร์ไพรส์หยังเอา
ไม่รู้จักครับ
เอาตุ้ยพาเราไปเบิ่งต้องพาเราไปเบิ่งว่าเซอร์ไพรส์อีหยังแม่สุภาพเซอร์ไพรส์หยังแล้วจังให้เรามาเราเห็นของก่อนเดี๋ยวอดเอาซะเกินจักหน่อยเดี๋ยวสิให้เจ้าเห็นของถ้าเห็นของแล้วเจ้าสิโอ้แม่นหยังล่ะเดี๋ยวนี้บ่ทันได้บอกดอกเซอร์ไพรส์ไว้ก่อนอุบไว้ก่อนค่ะเจ้าคิดว่าหยังเอา <laughs> เจ้าอย่าลืมว่าขอบคุณแม่สุภาพเด้อแม่สุภาพจัดให้เด้แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีอีกมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาเซอร์ไพรส์เจ้าจักบ่หรอแม่สุภาพนำเจ้าต้องขอบคุณเด้เจ้าขอบคุณข่อยเด้นั่นเอาอีหยังอ่ะนั่นบ่
ลุงยิ้ม
เว้ยนั่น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 เด้อปาดโพดโลโพดโพโพดโพบักโมบักแตง
เซอร์ไพรส์ โอ้
ดีใจวะนี่ดีใจวะนี่
อีสานแล้วก็
ดีใจครับ
อีหยังล่ะ
แก็บเนาะ โอ้ยอีสานเนี่ย
เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร
คนลูกนะ
นั่งครับ
เออเจ้าขี้เป็นปะ
เป็นอยู่ครับ
เจ้าขี้เป็นบ่นี่ไปไปไป
อ่า
ไปขี่ล่องเบิ่งดูบ่านี่
โอ้
เดี๋ยวให้เล่าอัน
โอ้ยแม่สุภาพ
ไปจับล่องเบิ่งอันคือบ่นั่นคือบ่นั่น
เซอร์ไพรส์นะ ตรงว่า LA ยังดี
โอ้ ราคา
3,000 บาท
ราคาเท่าไหร่นี่
3,000 บาทครับ
ไม่เยี่ยมเลยตัวนี้
นี่ครับไม่ครับ
แกะกล่องเลยนี่แกะกล่องเลยนี่ยังไม่แกะเลยเนี่ย
คนลูกโอ้ยสาเด้
เจ้าขี้เป็นบ่ก่อน
เป็นอยู่ครับ
เป็นอยู่ติโอ
ลุง
้
เราเห็นเจ้ายาง
แมน
เราเห็นเจ้ายาง
ข่อยเหลือตนเจ้านี่ล่ะพ่อ
เห็นบอก คนลูกเนี่ย
ดูบ้านพ่อข่อยบ่ให้เจ้าเมื่อเห็นบ่ดูบ้านบ่ให้เจ้าเมื่อย้อนหยัง
อีสานที่เราแก็บโอ้ย
เนี่ยไปจัดมาเนี่ยจัดมามื้อนี้เด้นี่
โอ
ไปจัด้มาแล้วก็เลยว่าเหลือตนว่าย่ำเจ้าไปย่ำเจ้ามาหาในบ้านเนาะเหลือตนแล้ว
ย ถามทำไมดีใจดีวะเนี่ย
ดีใจอยู่แมันบ่
ดีใจกระดิ่มเสีย
อย่าให้เด้อ ยิ้มอย่างเดียว
เอาขอบคุณขอบคุณขอบคุณแม่สุภาพแล้วก็ขอบคุณมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
ครับ งานขอบคุณเพื่อนแม่ โอ้
ขอบคุณด้วย
มาออก
ยขอบคุณ
ครับ
ซอย
ด้วยครับแทนลุงนะครับเด้อน
เออนั่นเอา
ขอบคุณแม่สุภาพครับ
เออเอาขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณครับเหมือนผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ครับคุณยาย
โอ้ยขอบคุณ
เหลือ
ใจดี
หลายขี่มึงดู
ตนเล่าค่ะพี่น้องเหลือตนเล่า
แม่น
นี่ล่ะ
ขี่ให้มึงดู
ให้เล่าขี่ไปขี่มาเอาขี่ดูบาดนี้เอาคันว่าขี่เป็นน่ะแต่แม่สุภาพยังขี่ว่าเป็น
ลุงขี่มึงดู โอ้ ขี่เลยแม่ โอ้ ขี่ไม่นะครับ 3,000 บาทให้ลุงยิ้มนะ
นั่น เอา นั่น
โอ้
เออแล้วขี่เป็นนี่ดีตัวนี้
ขี่เป็น
โอ้อย่าลงสาเด้อล่ะ
จริงจริงจริงด้วยครับจริงด้วย
ฮะ
โอ้ขอทานขอทาน ว่าดีใจเลยขอบคุณนะแม่แทนลุงเด้อ
โอ้ มาท่านได้มาธรรมดาพี่น้องเอาซ้ำนี่ล่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ว่ามีรางวัล
โอ้ ขอบคุณเพิ่น ขอบคุณนะ ขอบคุณครับ
มีแนวไปผ้าไปผ้ามาให้พ่อยิ้มพ่อได้เบานัวหัวมวนพ่อเล่าได้พ่อได้ใส่เล่าเนาะพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ครับ ขอบคุณครั บ
โอ้